สามสี่ action
สวัสดีครับวันนี้มันก็ที่ทำเป็นเต็น
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อจิ๊กซอว์เบนเทน เป็นชิ้นที่สามนะครับ อยู่กับน้องเทเล ไหนคนไหนชื่อเทเลยกมือขึ้น
เจอยู่นี่
โอเค อยู่กับ
ประจำอยู่นี่แม่วนแม่วนไปแล้ว
โอเคอยู่กับพ่อตั้มนะครับ กับน้องเทเล วันนี้จะมาต่อจิ๊กซอว์อ้าวสามสี่เริ่มได้ ต่อไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้เป็นชิ้นที่สองนะครับ โอเค วันนี้
จริงที่ถาม
อ๋อ ชิ้นที่สาม โอเค โอ้ พอลืมไปว่าเทเลต่อไปแล้ว ครั้งแรกคลิปนั้นนะครับ อ่า เริ่มได้ครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เป็นเจน เป็นเจน จะทิ้งไปกับอีป้ากับเกนโป
ครับ ก็มีตัวการ์ตูนที่เทเลพูดไปเหมือนเมื่อกี้นี่เลยนะครับ
นี่เป็นตาตูเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็ตูตูนอันนี้ก็ตูตูน
ครับ
ตูหมด
เทเลครับ เทเลเวลาพูดเทเลต้องมองตรงนี้นะลูก เทเลครับ เทเลเวลาเทเลพูดเทเลต้องมองตรงนี้ คนดูจะได้เห็นเทเล โอเคไหมครับ มองตรงกล้อง
ก็ได้
อ่า ลองมองตรงกล้องสิ โอ้ถูกต้องลูก ต้องอย่างนั้นแหละ
เป็นน้ำเป็นอีป้ากับที่บอก ไปเกนบอกก็ไปเก
เอ้า เอาไว้เวลาไอปิดปากด้วยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเพื่อน
เทเลปิดปากยังไงครับ เวลาไอ เออ เทเลต้องปิดปากด้วยเวลาไอ
ไม่จะตีปลาอันเดียว
ใช่
ไม่ตีปลาลูกตีปลาอันเดียว
ใช่ อ่าเทเล มาดูกันว่า คลิปนี้น้องเทเลจะต่อได้เร็วขึ้นหรือไม่นะครับ ปกติถ้าไม่พูดเทเลก็จะต่อเร็วนะครับ อันนี้ต่อไปพูดไปก็น่าจะนานอยู่
ขอ
ครับ หาเจอไหมเนาะ อืม
มีที่เชื่อมหนูก็หมด
ครับ
ตัวนี้มันอยู่ด้านล่าง
ก็ เพื่อนๆดูตามน้องเทเลได้เลยนะครับว่า เทเลต่อเป็นยังไงนะครับลองสังเกตดูว่าน้องเทเล มีเทคนิคยังไงเวลาการต่อจิ๊กซอว์เทเลอธิบายด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ
บอกได้ไหมว่าต้องต่อยังไง
แบบนี้
เทเลดูยังไงลูก เวลาต่อ
น่าจะตอบไม่ได้
ก็นั่นแหละเทเลเทเลมีเทคนิคอธิบายให้เพื่อนๆฟังไหมว่าเทเลต่อยังไงถึงออกมาเป็น จิ๊กซอว์ได้แบบเป็นเป็นสำเร็จเนี่ยเป็นแบบเป็นรูปเบนเทนได้เงี้ย
ก็มาพูดได้
เทเลอธิบายเป็นไหมลูก
เป็น
อธิบายให้เพื่อนๆฟังเข้าใจไหม
ได้ได้
เทเลลองอธิบายไปด้วยสิลูก ต่อไปแล้วก็อธิบายไปด้วย
ได้ ได้ด้วย
อ้าวต่อไปเลย เทเลดูยังไงว่าทำไมมันไม่ถูกว่าตรงนี้มันถูก
มัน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 เหมือนกัน
อ๋อมันเหมือนกันก็มันก็ถูกใช่ไหมลูก ถ้ามันไม่ถูกทำยังไง
ใช่ ชู
ถูกไหมน่ะ
ชู ไม่ใช่ ไม่ใช่ จะมาเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้มันไม่เหมือนกัน
ใช่
ไอ้มันยืนไทยได้
ครับ
ใช้ก็มาปิว
ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับน้องเทเลก็ได้ไป กี่เปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะได้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จิ๊กซอว์นี้มี สี่สิบ ชิ้นนะครับ ก็สำหรับเด็กสามขวบขึ้นไปนะครับ ในกล่องก็จะเขียนบอกเลยตอนนี้เทเลอายุ เท่าไหร่ลูก
จำแปด
สามขวบเจ็ดเดือนนะครับน้องเทเล น้องเทเลอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ตนเลี้ยงลูกบางคุณสวน
มองกล้องด้วยครับเวลาพูด เทเลอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ตนเลี้ยงลูกบางคุณสวน
อ๋ออยู่ชั้นอะไรครับ
ดูฉันได้ค่ะ
ห้องอะไรครับ
โอเคครับ
ห้องอเตรียมเหรอครับ
ครับ
คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรครับ
กูกูกูครับ
อ๋อคุณครูกู้ คุณครูกู้ใจดีไหมครับ
ได้ครับ
อืมคุณครูกู้เล่านิทานให้ฟังไหม มีเพื่อนคนไหน มีเออมีมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างครับ
มีเลมอน
มีชื่อชื่ออะไรบ้างครับลูก
มี มีเลมอน
อืม
กับข้าวปั้น
อืม
เล่นอยู่ข้างล่าง
ครับ
มี มี มีก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ผ่านไปเจ็ดนาทีนะครับ คลิปนี้ก็ได้จะประมาณสิบนาทีได้ไหมเนี่ย คลิปที่แล้วประมาณเกือบสิบนาทีนะครับ ก็ คลิปนี้น้องเทเลตั้งใจมากเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กด ติดตามน้องเทเลด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็นแฟนเพจนะครับ น้องเทเลมีสองอย่างเลย มีทั้ง Facebook มีทั้งแฟนเพจให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยใช่ไหมครับ เทเลมี Facebook ตัวเองไหมลูก มีด้วย YouTube มีไหม
ยูยูตะตูมี
โอเคนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ด
โอเค เอารีบต่อแล้วลูก จะเสร็จแล้วอ่ะ ต่อเสร็จแล้วโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นรูปอะไร
มีไอ้มีไอ้เพื่อนดูนะ
ครับ
โอเค
ใกล้แล้วนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องเทเลจะ ต่อเสร็จแล้ว
แล้วก็เป็นเป็นตัวนี้
ครับ น้องเทเลจะต่อเสร็จหรือยังครับ มาดูกัน นะ เหลือแค่สี่ชิ้นสุดท้ายนะครับ เหลือสี่ชิ้นสุดท้าย จะเสร็จแล้วนะครับ จะเสร็จแล้ว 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 สะ สี่ชิ้นสุดท้าย ตรงไหน ถูกไหม ถูกไหม เป็นการฝึกกล้ามมือ กล้ามเนื้อมือด้วยนะครับ ฝึกสังเกตกล้ามเนื้อมือนะครับ แล้วก็จินตนาการ คือก็จะได้ สังเกตจะได้ตรงนี้เยอะมากนะครับ อ้าว เสร็จแล้ว สุดท้ายแล้ว
ช่วยเหมือนกัน
โอเค อ้าว ใส่เลย โอเค อ้าว โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ทีเดทำเสร็จแล้ว อุ้ย สวยจังเลย เบนเทน
เรียนเรียนตัวนะ
โอเค อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ
เรียนก่อน
อ่ะ เทเลพูดก่อน
มีอีบา
โอเค
มีเจนโบ มีเอชโอ
อ่า
มีโอโบ
ครับ
มีเอฟเมีปูเอา มีไปแอนไม่เทน
โอเค อ้าว บ๊ายบายเพื่อนๆ มองกล้องหน่อยลูก
บายบาย
เยี่ยม ต้องแบบนี้